สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ซ้อเขียวจะพาพี่น้องมาตามตัวเลขแนวทางของหวยลาวพัฒนาคนสู้ชีวิตมาอีกแล้วค่ะ พี่น้องกลับตัวมาเปิดตัวอีกรอบหนึ่งนะคะ พี่น้องหลังจากห่างหายกันไปนานนะคะ พี่น้องก็ยังอยู่ในความสำเร็จคือกัน เหมือนเดิมนะคะ เหมือนกับอาจารย์เซียนอื่น ๆนะคะ อาจารย์คนสู้ชีวิตนี่ก็ยังอยู่เป็นความสำเร็จให้ซ้อเขียวแล้วก็ยังส่งกำลังใจให้ซ้อเขียวอยู่นะคะ ยังดูคลิปดูอะไรถึงจะไม่ส่งหวยก็ยังส่งกำลังแรงใจมาทางช่องอยู่นะคะ พี่น้องอาจารย์ คิดจังไดผู้นี่มือนึงโทรมานะคะโทรมาถามมาข่าวข้าวหั่นล่ะนะคะบ่ได้คุยกันด่วนนะคะ ก็เลยโทรมาถามข่าวถามข่าวค่ะ พี่น้องเป็นไดสบายดีบ่ซ้อว่าซั่น <laughs> เออซ้อก็สบายดีอยู่จ้าแต่ลูกบ่สบายปานใดสนุก <laughs> นะคะอ่าด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจากอาจารย์ที่มีให้กับซ้อเขียวนะคะ พี่น้องก็เน่าบ่ได้จำเป็นต้องอยู่นำกันกับห่วงกันได้เด้พี่น้องอยู่คนละทีละแดนก็ห่วงกันได้บ่จำเป็นต้องเป็นพ่อแม่ท้องเดียวกันดอกนะคะอ่าพี่น้องซ้อเขียวอะไร เอฟ ซี ทุกคนนั่นล่ะพี่น้องก็บ่แม่นมีแต่อาจารย์เด้ทุกคนก็เป็นห่วง ซ้อเขียวคือกัน แล้วก็ส่งกำลังใจมาให้กับซ้ออยู่ทุกคนเลยนะคะอ่าไม่ส่งแบบนึงก็ส่งแบบนึงแล้วแต่กำลังใจนะคะ ที่จะส่งให้นะคะ พี่น้องซ้อเขียวกะกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆค่ะ ที่ให้มากำที่เขามาให้กำลังแรงใจแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทุกครั้งนะคะ พี่น้องอ่าขอบคุณที่เข้ามาให้เกียรติการติดตามรับชมรับฟังนะคะอ่ามาแต่ละคนมาแต่ละครั้งนี่มีมาใหม่มาเก่าริพี่น้อง บางคนก็ยังบ่รู้จักสายแนวทางเป็นแบบใดเนาะอ่าสายแนวทางของอาจารย์ คนสู้ชีวิตนี่จะมาในรูปแบบของสายวิ่งนะคะ วิ่งเล่าค่ะมือนี่สายวิ่งวิ่งเล่าอย่างเดียวไม่มีหลุดค่ะพี่น้องนะคะ มีตัวเด่นมีตัวรองให้นะคะ แถมยังพูดเป็นในในรัฐบาลไทยนะคะอ่าถ้าไม่ติดเลขหกไม่ได้กินว่าสันว่า <laughs> โอ้ยคือว่าวิตนายนะ <laughs> นะคะ ถ้าบ่ติดหกบ่ได้กินว่าสันเลขยังก็ได้ว่าแต่ติดหกว่าสันค่ะพี่น้องอ้าวก็ลองเบิ้งเนาะพี่น้องอ่าตัวไหนมันจะมาให้มันมานะคะ เพราะว่าเพิ่นจุดเลขธูปเพิ่นได้เด้ติดหกเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยไม่ติดหกไม่ได้กินก็ลองดูนะคะ พี่น้องฟังเอาในคลิปนี้บ่ท่านได้ลงดอกเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ส่งตัวเลขแนวทางมาแบบมั่นใจนะคะ เพียงแค่เกินๆไว้ให้เฮาฟังเนาะค่ะ ลองไปกดติดตามไว้เบิ่งเนาะผู้ใดเข้ามาใหม่มาเก่าก็ยินดีต้อนรับค่ะ พี่น้องซ้อเขียวยินดีต้อนรับเสมอนะคะบ่ว่าจะมาเก่ามาใหม่ก็ฮักแพงกันคือเก่านะคะ พี่น้องอ่าซ้อเขียวก็ขอกับเป็นกำลังแรงใจให้กับสุขุสุคนที่กำลังท้อถอยนะคะท้อได้แต่อย่าถอยค่ะ พี่น้องสู้ชีวิตต่อไปเฮายังอยู่กับผู้หญิงกับลูกนะคะ มีครอบครัวเราเป็นผู้หญิงก็จริงแต่เราอยู่กับลูกสองคนอย่างนี้เราก็ต้องเข้มแข็งกล้าแกร่งนะคะ กล้าที่จะยืนหยัดด้วยตัวเองนะคะอ่าเพราะฉะนั้นนะคะ การที่ผู้หญิงออกมายืนอยู่ลำพังเนี่ยนะคะ พี่น้องเป็นแม่ฮ้างนางไม้นี่ไม่ยืนหยัดอยู่คนเดียวลำพังนี่หนึ่งเขากลัว กลัวมากๆเลยสิ่งที่เขากลัวเขากลัวอะไรกลัวผิดหวังกลัวเสียใจ กลัวเจอเหมือนเดิมนะคะเขาไม่อยากมีใครหรอกค่ะในชีวิตนะคะอยากอยู่คนเดียวเพียงลำพังอยู่กับลูกไปเลี้ยงลูกไปเพราะว่าหนึ่ง เขาสู้ชีวิตมาด้วยลำพังเขาเลี้ยงตัวเองได้เอาตัวเองรอดนะคะไม่จำเป็นต้องมีชีวิตครอบครัวอีกก็ได้นะคะมั่นคงแน่วแน่นะคะพี่น้องเป็นคนที่มีความ มั่นใจในตัวเองสูงมากๆเลยนะคะพี่น้องคะแล้วก็ปรึกษาได้ทุกรูปแบบนะคะพี่น้องอ่าแต่จะอ่าเป็นเพื่อนกันในทางคำบอกว่าจานี่ได้นะคะแต่จะให้ไป อ่าคุกคีแบบสนิทชิดเชื้อจนเกินไปนี่ไม่ได้นะคะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นการก้าวก่ายของชีวิตซึ่งกันและกันจนเกินไปมันก็ไม่ดีนะคะพี่น้องคนเรามันต้องคบกัน อ่า ถึงพริกถึงขิงก็จริงอยู่แต่ว่า คนเรามันก็ต้องมีระยะขอบเขตของมันนะคะอ่าอย่าก้าวล้ำเส้นจนเกินไปนะคะจะรักแค่ไหนก็ตาม รักแบบเพื่อนแบบแฟนแบบ ยังไงก็ตามนะคะคำว่ารักดีหมดนะคะพี่น้อง แต่ว่ารักทุกอย่างมีขอบเขตนะคะพี่น้องมีเขตกันนะคะอยู่ที่ว่า มันมีเส้นใยบางๆค่ะพี่น้องถ้าเขาก้าวเข้าไปร้ายเกินไปก็ถือว่าก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวจนเกินไปล้ำเศษ ล้ำเส้นในส่วนที่เขาจะให้คุณเข้ามาในชีวิตนะคะพี่น้องอ่ามันก็ผิด นะคะพี่น้องเพราะว่าผู้หญิงเหล่านี้นะคะจะเป็นผู้หญิงที่ มีความมั่นใจในตัวเองสูงอยู่แล้วนะคะพี่น้องกลัวความผิดหวังกลัวความชอกช้ำกลัวเป็นเหมือนเดิมนะคะไม่อยากให้ชีวิตมันย้อนกลับไปเป็นเหมือนเดิมนะคะเพราะเขาเหล่านี้นะคะเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งกล้าแกร่งนะคะพี่น้อง สู้และฝ่าฟันไปแบบ ไม่มีใครเคียงข้างนะคะอ่ามันก็เลยกลายเป็น ความอดทนสูงนะพี่น้องมั่นใจในตัวเองสูงช่วยเหลือตัวเองได้ในทุกๆเรื่องนะคะแล้วบุคคลคนไหนที่จะเข้ามาก็ต้องมีความดีสุดๆเลยนะคะพี่น้องต้องดีแล้วก็ต้องให้เขาพิจารณาให้ดีไตร่ตรองให้ดีกว่าจะมาใช้ชีวิตคู่ร่วมกันได้ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะคะคบผิวเผินได้ ใครก็คบได้นะคะแต่จะให้เข้ามาคบในชีวิตแบบประจำวันให้อยู่ด้วยกันยันตายนี่มันคบกันยากอยู่นะคะพี่น้องล้ำเส้นมาลายจนเกินไปก็บ่ได้นะคะ จะก้าวผ่านชีวิตความลำบากหรือยังไงก็ตามนะคะมาด้วยกันแต่ก็ยังมีเส้นเยื่อใยบางๆเพื่อที่จะกั้นอยู่นะคะยังไม่เปิดรับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะคะพี่น้องให้อยู่ประมาณแปดสิบหรือเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างสินะความดีที่คุณมีให้ เขาก็ยังรอการตัดสินใจในเส้นใยบางๆอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ในหลังสุดท้ายอยู่นะคะพี่น้องมันต้องทำดีสุดๆเลยเด้มันไม่เหมือนเพื่อนฝูงนะพี่น้อง เพื่อนฝูงนี่คบไม่พอใจก็จากกันแม่นบ่ไปได้ไม่เป็นไร ไม่ซีเรียสนะคะแต่ถ้าจะคบแบบแฟนนี่นะคะพี่น้องมันต้องคบให้ถึงพริกถึงขิงอีหลีนี่พี่น้องคุยกันได้ทุกเรื่องปรึกษากันในทุกๆด้านนะคะอันนี้บ่ได้ว่าแต่ ซ้อเขียวได้เจาะจงไปกับทุกๆคนนะคะซึ่งเป็น คนที่เป็นแม่ลูกอ่อนหรือแม่เลี้ยงเดี่ยวทั้งนั้นเลยนะคะพี่น้องเว้าสู่กันฟังว่าแม่เลี้ยงเดี่ยวกลัวมากคือชีวิตคู่นะคะพี่น้อง เพราะเขาเจอวิบากกรรมอะไรมามากมายแล้วนะคะชีวิตคู่เป็นชีวิตที่ ย่ำแย่ก็เลยทำให้ความเบื่อหน่ายเกิดขึ้นกับผู้หญิงเหล่านี้นะคะพี่น้อง แล้ว ผู้ชายถ้าไม่จริงใจก็อย่าเข้ามาใกล้เลยดีกว่านะคะอย่าไปแหย่นะคะอย่าไปแหย่ผู้หญิงเหล่านี้นะคะพี่น้องเออถ้าเขาได้กัดคืนนี่ไม่ใช่ธรรมดานะคะพี่น้องผู้หญิงเหล่านี้ไม่ใช่จะเหยาะง่ายๆนะคะพี่น้องถ้าไม่จริงใจจริงๆไม่ต้องไปคุยกับเขาหรอกนะคะถ้าคิดว่าสิเลี้ยงดูเขาบ่ได้บ่ต้องไปสนใจนะบ่ต้องไปแย่นะพี่น้องมันไม่มีความหมายนะคะมันไม่มีประโยชน์อะไรที่เราจะไป พูด ให้เขาลำบากใจแล้วเขาก็รำคาญหนำซ้ำยังเขาเกลียดเราอีกด้วยซ้ำนะคะในการที่ช่วยเหลืออะไรไม่ได้แล้วยังจะไปพูด คะยั้นคะยอเซ้าซี้แต่ละวันนะคะไม่ได้นะคะพี่น้องแล้วผู้หญิงเหล่านี้นะคะชอบการตรงไปตรงมารับปากคำไหนคำนั้นทำให้ได้นะคะดูแลเขาให้ดีที่สุด นะคะ ถ้าคุณ ได้เขาไปหรือว่าคุณคิดที่จะจีบคนนี้คุณก็ต้องดูแลเขาให้ดีที่สุดนะคะพยายามใส่ใจทุกระเบียบนิ้วอย่ารังเกียจเขาแม้แต่ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งภาระของเขาก็คือภาระเรานะคะพี่น้องฝากไว้ให้พี่น้องคิดถ้าคิดจะมีรักกับผู้หญิง ที่เป็นโสดแม่ม่ายแม่ เลี้ยงเดี่ยวทั้งนั้นเลยนะคะพี่น้องลองพิจารณาเบิ่งอย่าไปคิดที่จะดึงเข้ามาเป็นโลกส่วนตัวของตัวเองนะคะปล่อยเขาให้อยู่โลกของเขาแล้วคุยกันไปเรื่อยๆอย่าคิดที่จะดึงเข้ามาเพื่อบังคับให้อยู่ในกรอบของเรานะคะ อย่าล้ำเส้นส่วนตัวของเขาให้มากจนเกินไปตามตัวเลขแนวทางของ เลขลาวพัฒนาสายวิ่งมาแล้วกับชุดของ คนสู้ชีวิตงวดสิบสี่สิงหาคมหกเจ็ดกันได้เลยค่ะ ค่ะสรุปหวยลาว สายวิ่งนะคะคนสู้ชีวิตนะคะสายวิ่งอย่างเดียวไม่จับคู่ให้นะคะพี่น้องมาเต็มสูตรเต็มสติมฟันธงให้จ้าจะค่ะพี่น้อง นะคะในรูปแบบวิ่งเด่นสองเม็ดเดียวรองเก้านะคะพี่น้องเด่นสองรองเก้านะคะพี่น้องอย่าลืมเด้อเลขไทยเพิ่นว่าคันซื้อบ่ติดหกบ่ได้กินบ่ได้ใส่แล้วเฮาวันนี้ว่าซั่นเพิ่นว่าเอ้าลองพิจารณาเบิ่งนะคะส่วนตัวเลขแนวทางเดี๋ยวอาจารย์ท่านปล่อยมานะคะไม่เกินพรุ่งนี้แน่นอนนะคะ ค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางของหวยลาวคนสู้ชีวิตนะคะถูกใจสายวิ่งแน่นอนนะคะสิบหกสิงหาคมหกเจ็ดวิ่งเด่นสองเม็ดเดียวรองเก้าค่ะพี่น้องอ่าแคปหน้าจอค่ะพี่น้องบ่มีหยังหลายจวดจัดค่ะพี่น้องคะ อ่า ลองดูนะคะ คบใครคบให้จริงใจนะคะ คบใครคบให้จริงใจ คบไม่ตรงไปตรงมานะคะ คบกับตัวเลขจริงใจมากก็ไม่ได้นะคะ อย่าตรงจนเกินไป อย่าซื่อจนเกินไปนะคะ พี่น้องลังก้นบนก็ว่าแต่บนล่างก็ว่าแต่ล่างบ่ขึ้นบนลงล่างจักเทีย ก็เลยบ่ได้จักเทียพี่น้องซื่อโพดนะคะ แต่เรื่องมนุษย์มนาต้องตรงไปตรงมาต่อกันนะคะ ไม่เหมือนตัวเลขนะคะอาซอเขียวเว้าโดนๆกับวังพี่น้องได้แคปหน้าจอเบิ่งให้ท่านแค่นั้นล่ะพี่น้องอาพอกันไม่คลิปหน้าโชคดีมีชัยร่ำรวยเงินทองค่ะพี่น้องเงินไหลกองทองไหลมากค่ะพอกันไม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ